สวัสดีครับ นี่คือรายการ Gncg เราจะ <coughs> มีเพื่อนผมคนหนึ่งมันทำไม่เป็นว่าเล่น Audition ยังไงนะ ก็ใช้อันอื่นมันต้องโหลด Activate X อยู่แล้ว เดี๋ยวมาสอนให้รู้เลย ดูนะ ปิดหมดแล้วนะ เหลือแต่เฟซกับเกม เฟซไม่ดูหรอก เดี๋ยวมาแอด <laughs> นี่ เปิดอันนี้มา มาที่เกม ก๊อป ก๊อปวาง Enter <coughs> ก็ฟังไมค์ช็อตไป แล้วก็ฟังเพลงที่เปิดจาก Audition ไปนี่ไง ใช้ Internet Explorer ค้างแล้วด้วยเนี่ย นี่ไงมาแล้ว มานิดเดียวเอง แล้วกูถ่ายจอด้วยช้าเลย อยู่นา โอ้ อันนี้ขึ้นอีกแล้ว ดูไปเลย สตาร์ทเกม มันก็จะขึ้นอีกอันหนึ่ง อืม ช้าเว้ย ก็ Login with Pay ไอ ดี กับ Facebook ผมไม่มีเมลแล้ว ก็จะขอสมัครด้วย เอ้ย แล้วเขาเล่นด้วยเฟซ เดี๋ยวต้องปิดอันนี้ก่อน เอ้ย เออ ปึ๊บ ดูไว้เลยนะ มันจะขึ้นหน้าไหนอีกต่อ ก็ขยัน โอ้ย เฟซมา อ่า มาอีกอันละ อะไรมันจะมานี่ไง ใช้ค้างอีกคอม โอ้ ไม่ช็อตด้วย อะไรวะ อะไรเหรอ อืม อ่ะ ใส่ไป ใส่เบอร์ไป ศูนย์แปดกล้วยห้าหกหวีหกเจ็ดแปดเก้าเครือ พอขึ้นหน้านี้ปุ๊บ ก็กดสตาร์ทเกมไป กดสตาร์ทเกมไปเลย มันช้านะ โอ้ไม่ช็อตอีก อ่ะ บอกรอสักครู่ก็รอมันไป เดี๋ยวกูรวยนะจะเก็บตังค์ซื้อไม้ใหม่แม่งเลย พอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ ปกติมันจะมีโหลดอันนี้สองอันแต่โหลดเสร็จแล้วก็กดเริ่มเกม เออ ไม่เพิ่งจะหายช็อต <coughs> นี่มันฝนตก เฮ้ย ไม่วิ่งกดไม่ได้ล่ะ อ้าว ค้างอีกแล้วเหรอ
จริงแล้วการแข่งขันครั้งนี้จะต้องเป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกัน ก็เป็นอื่นไปไม่ได้
ก็รอไป
ต่างเดิมพันด้วยสิ่งที่ยอมกันไม่ได้ จริงๆเหรอคะ ถ้าทำเอาจริงแล้วก็จริงๆเลยนะคะ
เออ กดไม่ได้ที เอาเป็นว่าจะทำแบบเนี้ย ยังไงมันก็ได้แน่นอน นะ ไปละ